นะคะ พบกับฟ้าใสสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้นะคะฟ้าใสนะคะ เอา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับฟ้าใสสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับฟ้าใสนะคะ สามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้นะคะ ฟ้านะคะก็จะมา วันนี้นะคะ พบกับฟ้าใสสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้นะคะฟ้านะคะก็เอารถ Civic 1.8e นะคะ ปี 2017 นะคะ มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ราคาตั้งขายคันนี้นะคะอยู่ที่ 710,000 กับอีก 9,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะเราไม่ขายนะคะ วันนี้นะคะเราขายเพียง 620,000 กับอีก 9,000 บาทนะคะค่ะอันนี้นะคะเราจะช่วยดาวไปถึง 90,000 บาทเลยนะคะ ยังไม่พอนะคะ ลูกค้า ช่วงนี้เรายังมีโปรโมชั่นนะคะ ยังไม่พอนะคะ วันนี้นะคะเราช่วยดาวนะคะ 90,000 บาท และช่วยผ่อนนานถึงสิ้นปีนะคะ ปกตินะคะคันนี้นะคะจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 10,000 ต้นๆนะคะ ปีนี้ฟ้าก็จะช่วยผ่อนอีก 5,000 บาทนะคะ ลูกค้าค่ะจนถึงสิ้นปีเลยค่ะ แล้วปีหน้านะคะ ลูกค้าก็ผ่อนประมาณ 10,000 บาท แล้วยังไม่พอนะคะ วันนี้นะคะ ซื้อรถกับฟ้าใสสามเหลี่ยมออโต้นะคะ มีแต่ได้กับได้นะคะ ได้อะไรบ้างคะ มาดูกันค่ะ 1. เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะ 2. ฟรีน้ำมันเต็มถังในวันออกรถนะคะ warranty เครื่องและเกียร์นาน 1 ปีนะคะ แล้วก็ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถอยู่หรืออยากได้รถที่มีคุณภาพดีนะคะ เลือกเรานะคะ เลือกฟ้าใสนะคะ สามเหลี่ยมออโต้นะคะ ติดต่อได้ที่ 087-770-4246 ฟ้าใสสามเหลี่ยมออโต้เลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ที่ช่อง YouTube SLM Auto สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่น แล้วอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจแฟนเพจ Facebook สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้